พี่น้องเอ้ย ชีวิตผมเนาะ แนวเกิดมาสิ้นขี้ไห้คือกระต่ายดอกไม้จันทร์ ฝันสลายกลายเป็นทุกข์ได้นอนอุกเสือล่มแรง หวังว่าสิกินแกงปลาย่างย่างผิดทางก็เลยได้จำแก้ว บ่มีแววดวงขี้ไล่แนวนี้ก็ได้แค่ฝันพี่น้องเอ้ย สู่มือสู่เว้นก็ได้นอนอาวโอบวกใจโตให้ปงตก แห้งบ่มีอย่าสิไปหวังยกองแดงไปว่างตัง เบิดความหวังเคียงดอกฟ้าไปหาจับบักจกลอน สิเป็นกรรมกรรับจ้างสืบควางสั่งอยู่ทงหน้าพุ่นเด้บัดทีนี้ ชีวิตต่อจากนี้ผู้ขาสีขออยู่กับดินกินกับหญ้าเป็นเศร้าหน้าอยู่คือเก่า สิสู่เขาผู้รวยแบ่งเบิดแห้งแล้วกะลาลอยลงนี่แหล้ว
คำว่าฮักปั้นมาด้วยใจบ่ได้ใส่ดินเหนียวปั้นปอ
สวัสดีครับ
ดึกถิ่มเข้าป่าแล้วเก็บมาแซ่น้ำเอาตีนยำจนหนำใจปานขี้ตม มุนอุ้ยปุยจนบ่มีมองดียังมีหน้ามาสัญญา
อารมณ์โล
ลมลม กลับมาคืนดีเพียงแค่มาเชยชมของตายสิเฮ็ดจังใดก็ได้ บ่ โอ้ยน้อให้มาคิดต่อตั้งให้ความหวังมือละน้อยแล้วมาปาทิ่มไว้ให้หายจอยพอตาวคืน